ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ยินดีต้อนรับ นายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ขอนำเสนอ การดำเนินงานโครงการกิจกรรม การศึกษาตามอัธยาศัย ไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนพณัฐ แท่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโนนศิลา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอชนบท ดังนี้ หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบท มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก เพจห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบท เพจสกรระดับอำเภอชนบท และเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบท โดยมีการจัดทำส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ให้ความรู้ในวันสำคัญต่างๆ เป็นประจำ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย สอง โครงการบ้านหนังสือชุมชน บรรณรักษ์ร่วมกับครูกศนตำบล มีการจัดทำแผนการดำเนินงาน แผนการหมุนเวียนสื่อเป็นประจำทุกเดือน สถานศึกษามีการติดตามผลการดำเนินงานของบ้านหนังสือชุมชนเป็นระยะ โดยครูกศนตำบลที่อยู่ในพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของบ้านหนังสือชุมชน และสอบถามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอชนบท ได้มีการสำรวจและขยายบ้านหนังสือชุมชน เพิ่มอีก สอง แห่ง รวมเป็น ยี่สิบหก แห่ง สาม โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ บรรณรักษ์มีการจัดทำแผนการดำเนินงานห้องสมุดเคลื่อนที่ และประสานงานกับภาคีเครือข่าย อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และสกรระดับตำบลในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้รถซาเล้งหนอนไหมเคลื่อนที่ นำสื่อส่งเสริมการอ่าน ออกเคลื่อนที่หมุนเวียนสื่อสู่ชุมชนทั้ง แปด ตำบล ได้แก่ ตลาดสดเทศบาลตำบลชนบท สกรระดับตำบลชนบท สกรระดับตำบลกุดเพียขอม สกรระดับตำบลนนพยอม สกรระดับตำบลศรีบุญเรือง สกรระดับตำบลวังแสง สกรระดับตำบลบันแทน สกรระดับตำบลปอแดง และสกรระดับตำบลห้วยแก่ เพื่อขยายโอกาสในการเข้าถึงแหล่งสารสนเทศสำหรับผู้ด้อยโอกาส และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน รวมทั้งป้องกันการไม่รู้หนังสือ การลืมการรู้หนังสือ และส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาตนเอง อันเป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้าของสังคมและประเทศชาติต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ